ถึงที่หมายแล้วพี่นะ
จ้า
ไปค่ะลงค่ะลงลงลง ลงค่ะ
ตัวแตก ออกมาแม่ผู้อ่ะ
เสียงอย่างห้อง
น้ำก็เป็นเสี้ยนๆมันปลาไม่ยังขนาด
ก็สิบ่ป่าได้มึงหกปะนะ
มาเอานี่ก่อน มันเงียเขาด้วยคุณนะ ปลาเข็ง ตัวแบบง่ายเลย
ใส่ตัวเดียวหรือสอง
ตัวเดียว
แต่ก็เรียกเอาปลากระเดิดตัวใหญ่มานำนะ
หลายมื้อหลายอาทิตย์แล้วค่ะที่บ่ได้พากันมาใส่ ใส่ตอนใดก็บ่ได้จักเทื่อเจ็ดลัง มื้อนี้ ต้องให้ได้เนาะว่า
ค่ะ
น้องวาลินว่าต้องให้ได้
อันนี้ที่บอกใส่นี่ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
ฮะ
ตัวนี้มันบ่ดีดเนี่ยตัวนี้มันบ่ดีด
อ๋อ
เอาเอาปลาอันนี้เอาออกอันที่มันเนี่ยมันดีดนะ
ที่
จ้ะ
ตัวนี้ได้บ้าง
เอาตัวนี้มันสามลังก่อน ตัวนี้ใส่สามลังก่อน มันบ่ดีดดี
เอาเนี่ยเตียงใส่เนี่ยเตียงจ้ะ
ย่านมันหลอดถึง
ใส่แบบนี้
เนี่ยมันว่าจงปรุงอยู่บ่
นี่ว่าใส่อันนี้
โอเค แต่อีกไม่นะ
ลิ้นตัวนี้มันเป็นนิ่มก็กันจริงนะ ใส่ไปเบิดเลยบ่
ใส่เบิดเลยเฮาสิบ่ยายอ่อนก็บ่มาหม้องไปพิธีพี่ป่ะไปทางพุ้นติ เนี่ยวาลินเนี่ยมาเนี่ยว้าเนี่ย
แล้วไม่ไปเบิดแม่
เอาแล้วเป็นว่าเอาไม้ไปเบิด นี่ว้านี่ ฉันว่านี่นี่นี่แถวนี่ คุยแถวมุมเถี่ย เสียงเขียดห้องนี่นี่
ไม่เราไปเบิดเขาวางได้เขาก็วางไม่
พี่อ่อนไปฟังพูนค่ะพี่อ่อนไปใส่ฟังพูนอ๋อแล้วไม่เราไปเบิดเลยเตี่ย
เออกำไปเลย
อ๋อแล้วก็กลับไปเบิดว่าให้มันเป็นทางน้ำเลยเนี่ย
พี่ก็ไปไกลแท้
แล้ว
โอ้ตรงแท็กซี่ก็น่าจะได้นะ
เนี่ยมันวางเสียวางเสียมึงเนี่ย
มันบ่หกล่ะ
หมองเป็นแปลนนะเอิญบ่หกหลายนะ เฮ็ดทางไว้ติละเฮา ก็หมองมุมพุ่นอีกอ่ะ อ๋อแล้วไปมุมพูนพุ่นน่ะ มันนี่ใส่อีแงบอ้อมสระเลยค่ะ พี่อ่อนไฟอยู่ฝั่งพูนเดี๋ยวรอเอาไม้นำพี่อ่อนก่อน เพิ่นถือไม้ไปเบิดเลย แสดงว่าเพิ่นมาไต่ปลาแล้วเพิ่นได้ยินเสียงเนาะ อากาศตอนเช้า มายามอีแงบค่ะ
มันบ่เข้าวะ
เอ๊ะเราต้องไปเรียนรู้จั่งใดนะ
มันมักเปลี่ยนอีดีแล้วกบอ่ะมันห่วงอยู่แต่มันบ่ออกเหรอ
มีปลาอยู่บ่โอ้โหปลายังหลายอยู่บ่ ไป ลุ้นต่อไป เพื่อมีสิทธิ์ลุ้น
ใส่บ่อีกก่อน
ฮะพูนเลาะพูนน่ะเจ้าเลาะไปเลาะพูน
ของเงินบ่แล้ว
แม่น
หลายหลังตึกเหรอ
เจ็ดหลังนั่นล่ะ มายามสามสี่อันบ่ สามอันได้อันนึง อีกฝั่งทางนั้นอีก ย้อนข้ามไปฝั่งทางนั้น ได้ตัวหนึ่งค่ะ ปลาเขาก็ยังอยู่ ได้กบหนึ่งตัว โอ้ ปลายังเหลืออยู่
ก็บ่เข้าเนาะ
ไป อีกอันนึงอยู่ตั้งที่
ห้องถึงนี่ก็บ่เข้าเนาะ เนี่ยตัวนึง
เอาได้สอง
เออได้สองตัวโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
โอ้ได้สองได้สอง
มันหักมาโคกอยู่มันมาโคกอยู่
ว้ายเอาสิทธิ์รุ่น ว้าว7-2ค่ะได้7ได้2แล้ว โอเคประสบผลสำเร็จ
เห็นไหม
เนี่ย
โอ้ย
อ๋อ เออ ได้สองได้สองไป
นี่
แต่ว่ามันกินนั่นปลาบ่นะเนาะ
กินบ่
กินตัวนี้กิน
ตัวนี้กิน ตัวนี้บ่กิน
ตัวนี้ ไป
ใส่เงียบรอบสระมื้อนี้มาเป็นแปลน สระน้าพี่นี พี่อ่อนจัดการใส่แล้ว มองข้างสปริงเกอร์ท่านมันว่าโอ้เป็นแปลนดีปะเนี่ย เดินไปมุมพุ่นบ่หรือใส่แถวนี้ ใส่แถวนี้บ่ หอบอีแงบพร้อมกับ มามุมพี่เตี่ย ผักกันจองค่ะ เพิ่นปลูกไว้เก็บขายได้ค่ะขายเป็นมัดเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ พื้นที่นาปลูกเลยค่ะ ขายได้ตลอดปีค่ะผักกันจองหรือผักพายเนี่ยขายได้ตลอดปี พี่อ่อนว่ามุมนี้เตรียมเฮียไว้แล้วเรียบร้อย มีฮอดไผ่ตรงค่ะ
ที่ไหน
แม่นอยู่
ออกเอี่ยมแปลก
อ๋อปลามันหลุด เออ เดี๋ยวปลามันหลุด
ปากเปิดย่างปลา
นั่นเป็นใหญ่ๆติอ๋อปลา
ขาดว่าอันเนี้ย
มันที่เข้าได้บ่เออเอาปลาออกซะละแล่นออกซะ
โอเค
ทำเลคือเป็นตาไหนะ
เนาะ
เออเพราะว่ามันสิมีกบว่าทำเลไหปะเนี่ย บ่ปิดได้ดอกว่าเนี่ย ปกเทิงๆซื้อก็ได้ดอกเออ แต่เฮาคือวานเฮายังได้66นะ โอ้อันนี้คือไข่กบนะมันเป็นยางนะพี่อ้อนเดี๋ยวเบิ่ง
น่ะ
เดี๋ยวนะ
ข่อยว่ามันฮ้องหลายน่ะข่อยสูบน้ำใส่มัน้แห้งเลย
มันเป็นยางนะ โอ ไข่กบค่ะนี่ไข่กบเป็นยางนี่ โอ
บ่
้
เบิ่งมันสิจังได
พิสูจน์ว่ามันสิจังใด เจ้าของที่มันสิจังใดเจ้าของที่ว่า เอาไข่กบเป็นยางเป็นเมือกแล้วเนาะเป็นเมือกเลยนะ
ฮ้อง ซุมื้อจนว่าข่อยได้ไปหาจันน้ำต่วน ตู้พานไหนขึ้นเบิ่งข่อยเฮ็ดบ่ข่อยสิไปหาตู้พานก็ได้เพิ่นได้ให้มาอันนึงน่ะ
ปลาในแดงค่ะเอาหัวอาหารให้ ขึ้นมากินอาหาร ตัวใหญ่ด้วยนะเนาะ
ใหญ่ยังว่าใหญ่อยู่
หลายบ่เนี่ยปล่อยหลายอยู่ด้วยนะ
หลายอยู่
หลาย
หลายอยู่ หลายอยู่ ตาฮัดไปหาบุบีลิโตนมันจะไปกินมันนะแม่ฉันเอาลิโตนได้ขออาหารเนาะสนุก
เออ เออโอ้ปลาหลายอยู่แล้วนะปลา
หลายปลาตะเพียนปลานิ้นปลาไหน
ตะเพียน เพิ่งเอามาปล่อย
ปลาไหนปลาใหญ่ท่อปลาแดง
เออ
ปลาแดงมันเป็นปลาน้ำลึกเนาะสางมันลึกไปนี่มันก็
จ้า
นั่น มันโตใหญ่ๆยังวะเอ้ยปล่อยบ่กี่เดือนเนี่ยดีดอกฟังนึงๆน่ะ
เขานิยมกินกันบ่ฮะ
บ่ค่อยนิยมกินกันเพราะว่ามันเขาว่ามันแซ่บแต่ผู้เฒ่าบ้านเฮา นึ่งไข่มันละ
อืม
บ่ค่อยนิยมกินนี่เสียงค่ะ
อืมค่ะ ปลาในแดง โอ้โห โอ้ตัวใหญ่เนาะ <laughs>
โอ้แต่มันนะคันเฮ็ดจังซี่พากันได้ กินบ่ขยะขยายได้หากินเฉพาะอีพ่อว่ามื้อนั้นละ มันก็ไปหาสอนปลารด ใส่กบมันเพิ่นว่า
แม่เสียงลูกซ้ายละ
เอาอัน
เก็บข้างหน้าก่อนค่ะ พี่นี้เก็บข้างหน้า
รถเก๋งไฟสีเหลืองๆนะยี่นี้ รถเก๋งไฟสีเหลืองนะ
เก็บข้างหน้าไปผัดค่ะ
เอารถเก๋งค่ะเมื่อคนเขาก็อ้อมบ้านซ่อมบ่เพิ่นมาอยู่นี่
เอาไปเปิดร้านซ่อมเกียร์
อันนี้อันเจ้าของที่เพิ่น เขาว่าเปิดจะปั๊มกาดาวไฟใหม่เนี่ย
โอ
เขาบ่ให้อยู่ใกล้ปั๊มเขาให้ย้ายมาเนี่ย
้
เขามาอยู่พี่
ผัดแหนงมันนะพี่อ้อนแซ่บเนี่ย
ขาเชื้อเส้นนะ
ผัดให้กินเลยเด้อแอมที่ข้านเฮ็ด
จ้าแต่ว่าเลี้ยงนี่บ่ได้ผัด
คนผัดเชื้อเส้นง่ายๆเนี่ย
แหนงผักกระแซ่บด้วยค่ะแบบเนี้ย
ว่า
ใส่เงียบ
เขาขยันกิน
ใส่เงียบ ใส่เงียบใส่กบเนี่ย
มาลองเบิงครั้งแรกอยู่สระนี่ ใส่แยบ เป็นเครื่องมือหาปลาอีกชนิดหนึ่งจ้ะคือจันดักปลานี่ค่ะ ถ้าปลาเข้าปั๊บมันก็สิลันลงปิดไว้ ปิดตรงนี้ไว้นี่ ตรงปากมันนะคะเนี่ยตรงปากจัน ส่วนมากเพิ่นว่าถามเจ้าของเพิ่นแล้วเพิ่นใส่ส่วนมากปลาคอสิติดมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ได้4ตัวจ้ะ หมกหยวก
หยวกแม่น
ได้หยวก มันลำน้อยจ้ะ กบใส่หยวก อันนี้คือใบผักอีตูเก็บแล้ว เก็บเครื่องปรุงค่ะ เก็บเครื่องปรุงไปใส่หมกกบใส่หยวก เก็บลูกโดด นี่ค่ะ ลูกโดด แต่หน่วยงามๆ แต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ พริกหน่วยใหญ่ๆ หยวกขาวขาวเป็นตะมก แซ่บนี่อุปกรณ์บักพริก ตะไคร้ใบผักอีตู อ่อนพูดตก ก่อนเนี่ยเอ้ยใหญ่น่ะ มันหมดไปเดี๋ยวสักคันน่ะ
จอด โอ้ จัดชิลุยแล้ว
พี่อ่อนกำลังที่สับกบค่ะนี่ได้เครื่องปรุงมาแล้วจะหมกกบใส่หยวกกบที่ถืออีแงบ น้องวลินซอย
หยวกค่ะ
หั่นหยวกหั่นหยวก
หั่นหยวกหั่นหยวก
หั่นหยวกเอาใยมันออกก่อน อ๋อ เอออ่ะ ตอนนี้กำลังหั่นหั่นหั่นอยู่ พี่อ่อนสับกบ น้องวลินตำเครื่องให้ด้วย
จ้า
น้องวลินตำ
เอาเผ็ดบ่
น้องวลินตำเครื่องหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูด
อือ เจ้
เอาใย กล้วยออกก่อน
หยวกค่ะ
หยวกกล้วย ก็เอาอันนี้มันออกไหมนี่มันสายนี่มันออกนะ
จ้ายายของหยวก
ใยของหยวก
อีหยัง
ซอยอันนี้ซอยตะไคร้
ตะไคร้จ้า
ตะไคร้
ตะไคร้แล้วก็จักหน่อยก็สิใส่หอมแดง
กบกับหยวกค่ะความต่างกันส่วนผสมหยวกสิหลายกว่ากบจักหน่อยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังวลินอันนี้ไปทางโน้น
จ้า วัด มา ไปฝันนะวลิน วลิน
เอาต้นหอมต้นหอมยังไม่ได้
จ้า ตักลาย จ้าเอาเกลือมาก่อนจ้า
เกลือ
เพราะว่าหยวกมันสิจางอ่ะจ้า
เกลือค่ะ ผงนัวอยู่ไหนคะ
อยู่ในตู้ในบ้านก่อน
ปลาร้าบ่ปลาร้าก่อนเปลี่ยนจังใส่เกลือครับ
เออนั่นละ
ตำเครื่องแล้ว เตรียมปรุง
ปลาร้าปลากระเดิดนะนางถุงไง เจ็บ
นี่บ่
บ่อันนั้นปลาร้าตะตัวใหญ่
นี่บ่
จ้านั่นละ กระป๋องรสดีไม่ใช่แน่ฝาแดง สีเออ
สีสันเป็นตะกินได้นี่
จ้า
ปรุงรส ดีน้ำปลาร้าหอมเยอะค่ะหั่นหอมค่ะหอมหอมต้นหอมกับผักอีตู
แม่
แซ่บแซ่บแซ่บบ่ยาวดอกนะไง
ยาวหยัง
หั่น น้ำปลาร้า
อีก พอ
กดก็เลยเนาะกดโอ้ยยางขาดแล้ว
ยายซื้อมาแต่โดนแล้วนะยายว่ากินกับปลาร้าปลูกเขาไอเอ็ม ของเขาบ่เอ็มนี่ก็ได้ บ่เปิด
ปรุงเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยห่อค่ะห่อหนึ่ง
จ้า
ห่อหมก
ห่อหมก
ห่อหมกห่อหมก
จ้าห่อหมก
จ้า
สีสันน่ารับประทานค่ะ
รอกินแซ่บๆเนาะสีสันน่ารับประทานมากแซ่บๆหมกกบใส่หยวก
จ้า จ้า
กบกับกบใส่อีแงบค่ะ <laughs> เออ มากินมากินเตี้ย
ค่ะ
มาเด้อค่ะแซ่บๆพี่อ้อนนางวารินแล้วก็สาวอีสานบ้านทุ่งค่ะเฮ็ดซอยกันเลยค่ะงานนี้ หมกกบใส่หยวก แซ่บๆ